เลขยกกำลังผสม square root แบบนี้ทำอย่างไรมาดูกันนะครับ โอ้โหนะฮะ อันนี้จะเป็นการผสมหลายเรื่องนะครับนะ ตัวแรกครับก็1ส่วนตัวนี้1ส่วน2ยกกำลัง 4x นะครับเท่ากับเท่านี้นะ แสดงว่า2กำลัง 4x นะนี่คือโจทย์กำหนดมาให้นะจากกำลังบวกย้ายขึ้นไปกำลังติดลบได้เลยนะครับ ได้5บวกกับ2 root อะไรครับ root 6คราวนี้นะสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับนะก็คือเราจะหา2ยกกำลัง 4x ได้ไหม อันนี้ถ้าเรากลับเศษเป็นส่วนนะครับกลับเศษเป็นส่วนตัวนี้จะกลายเป็น1ส่วน5บวก2 square root x นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องจัดการตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาดูว่าอันนี้ factor เนี่ยฮะ factor นี้มันน่าจะมีการแยกแล้วได้เป็นกำลัง4แบบนี้แน่ๆเราก็หาบวกและลบด้วยนะครับ เราจะหา2กำลัง 4x กับ2กำลังลบ 4x ด้วยนะครับ ตัวนี้จัดการหา2กำลัง 4x ก่อนว่าคือเลขอะไรนะครับ คูณสังยุคครับสังยุคคือการเปลี่ยนระหว่างตัวเลขกับ root ให้เป็นเครื่องหมายตรงข้ามก็เป็น5ลบ2 root 6ส่วนใน5ลบ2 root 6ไป ส่วนของเราคืออะไรคอรนอก็ จับส่วนนะฮะ คูณกันก็ได้นะหรือจะใช้วิธีหน้าบวกหลังหน้าลบหลังคือผลต่างกำลังสอง นะได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจริงไหม อันนี้ได้5กำลังสอง ลบ2 root 6ทั้งหมดยกกำลังสองไป ข้างบนคูณ1ได้เท่าเดิมนะ5ลบ2 root 6โอเคไหมฮะ เสร็จปุ๊บนะ5ลบ2 root 6นะฮะ5 25อันนี้2กำลังสองได้4 root 6กำลังสอง root หายเหลือ6นะครับ อันนี้ได้24ใช่ไหม25ลบ24ได้1นะครับ นั้นหาร1ก็ได้เท่าเดิมนะครับก็5ลบ2 root 6ตัวนี้คือ2ยกกำลัง 4x เสร็จแล้ว step ที่1นะครับ step ที่2นะครับก็คือดูตรงนี้ครับ ตัวนี้เราจะนะหารกันยังไงนะมันมีเลขยกกำลัง2กำลัง 6x กับข้างล่างเป็น2กำลังอะไรครับ2กำลัง 2x หารกันแล้วมันจะต้องประมาณสัก2กำลัง 4x แน่ๆใช่ไหม เดี๋ยวเราจะดูครับว่ามันมีสูตรอันนึงนะครับก็คือผลบวกกำลัง3 a บวก b กำลัง3มีสูตรว่ายังไงนะครับ มีสูตรว่า a บวก b นะครับคูณ a กำลัง2ลบ ab อันนี้ลบนะไม่ใช่บวกนะ บวก b ยกกำลัง2ไปนะครับผลบวกกำลัง3นะฮะ โอเคอะไรยกกำลัง3แล้วได้กำลัง6นะ ก็น่าจะเป็น2กำลัง 2x นะฮะ ยกกำลังอะไรครับยกกำลัง3บวกกับ2กำลัง ลบ 2x กำลัง3ใช่ไหมมันจะได้ลบ6นะครับ งั้นตัวนี้เราจะแยก factor ได้เลยนะครับได้เป็นอะไร ตัวนี้2กำลัง 6x บวกกับ2กำลังลบ 6x แยกออกเป็นหน้านะฮะอันนี้หน้านะฮะ a กับ b นะ a คนนี้ b คนนี้นะ หน้าบวกหลังก็คือ a บวก b 2กำลัง 2x บวกกับ2กำลังลบ 2x คูณกับa กำลัง2ก็คือ ไอ้2กำลัง 2x เนี่ยยกกำลัง2นะครับ ก็เป็น2กำลังอะไรฮะ 4x ใช่ไหม2กำลัง 4x ลบนะ a คูณ b ก็คือ2กำลัง 2x คูณกับ2กำลังลบ 2x บวกหลังกำลัง2ก็เหมือนกัน b กำลัง2ก็เลียนแบบครับก็กลายเป็น2กำลังลบ 2x กำลัง2ก็เป็น2กำลังอะไรฮะ2กำลังลบ 4x นั่นเอง โอเคนะครับข้างล่างก็หารด้วยอะไรครับหารด้วย2กำลัง 2x บวกกับ2กำลังลบ 2x ว้าวตัดเชอะเชะหายนะหายนะฮะหายนะฮะ อันนี้หารด้วยตัวนี้นะฮะ งั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่าอะไรครับ2กำลัง 4x หาแล้วเมื่อกี้นี่ไงนี่ไงนี่ไง5กำลัง5ลบกับ2รูท6นะ อันนี้2กำลังอะไรครับ2กำลัง 2x หารคูณกับ2กำลังลบ 2x นะฮะได้อะไร ก็เป็น1ส่วน2กำลัง 2x ตัดกันเหลือ1นะครับ แล้วก็มาบวกกับ2กำลังลบ2ลบ 4x 2กำลังลบ 4x คืออะไรก็คือ5บวกกับ2รูท6ว้าวก็ตัดครับ2รูท6บวก2รูท6ตัดกันไป5บวก5นะครับ เป็น10ใช่ไหมมันลบกับอะไรลบกับ1คำตอบคือเลข9นั่นเองโอเค